Have the scar?
Do you really have the scar? เธอ เธอมีรอยแผลเป็น scar แปลว่ารอยแผลเป็นนะคะที่หน้าผากจริงว่าขอดูหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ Harry ก็เปิดให้ดู ใครเคยดูแล้วก็น่าจะรู้นะคะว่าสิ่งที่โด่งดังที่สุดของ Harry ก็คือรอยแผลเป็นบนหน้าผากนะคะทุกคนจะรู้จักกันเนาะ So welcome back to Harry Potter's World with Teacher Noonny. สวัสดีค่ะคุณหนุนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเรียนภาษาอังกฤษจากเรื่อง Harry Potter กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ครั้งที่แล้วถึงไหนถึงตอนที่มิสเตอร์เดอร์สลีย์เนี่ยเขาเริ่มเห็นอะไรแปลกๆเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมเขาก็เริ่มสงสัยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะนะคะใครยังไม่ได้ดูสามารถกลับไปดูได้นะคะ มี อี พี ที่หนึ่งทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่นะคะสามารถดูได้ในเพจของครูหนุนนะคะ หรือว่าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะครูหนุนเองจ้านะคะตามนั้นเลยนะจ๊ะก็อย่าลืมกด like and share เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนของ YouTube ก็ subscribe ให้กันนิดนึงนะจ๊ะ เวลามันมีอะไรใหม่ๆ มันจะได้เตือนมาแล้วก็จะได้ไม่พลาดภาษาอังกฤษดีๆกับครูหนุนนะจ๊ะ โอเค first of all I'm going to read first อย่างแรกนะคะ ครูหนุนก็จะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้ลองฝึก listening skill นะคะ ลองฟังดูว่าจับใจความได้เท่าไหร่นะนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาแปลไปด้วยกันนะคะ แล้วก็คำศัพท์คำไหนน่าสนใจครูหนุนก็จะเน้นให้นะสำหรับคนที่อยากฝึกพูดก็สามารถที่จะพูดตามได้นะคะ ให้พูดออกมาเลยนะคะ อย่าพูดในใจ เพราะว่าพูดในใจเนี่ยหน้าเราปากเรามันไม่ได้ฝึกนะคะ ก็ลองพูดตาม pause ไว้ก็ได้ แล้วก็พูดตามแล้วก็เปิดต่อแล้วก็ pause พูดตาม โอเค first of all listen first นะคะฟังก่อนอย่างแรกนะคะอ่า He forgotten all about the people in cloaks until he passed a group of them. Next to the baker's, he eyed them angrily as he passed. He didn't know why, but they made him uneasy. This bunch were whispering excitedly too, and he couldn't see a single collecting tin. It was on his way back past them, clutching a large donut in a bag, that he caught a few words of what they were saying. The Potters! That's right. That's what I heard. Yes, their son, Harry. อ่า เป็นไงบ้างคะ ฟังรู้เรื่องไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ย มิสเตอร์เดอร์สลีย์เขาก็เริ่มเห็นนกฮูกเต็มไปหมดเลย เริ่มเห็นคนใส่เสื้อคลุมนะ people in cloaks เต็มไปหมด คราวนี้ก็มาต่อกันนะ He'd forgotten all about the people in cloaks until he passed a group of them next to the bakers. ก็เขาเนี่ยลืมลืมไปหมดแล้วนะ เกี่ยวกับคนที่ใส่เสื้อคลุมนะ people in cloaks until แปลว่าจนกระทั่ง he passed a group of them เขาไปเดินผ่านกลุ่มของคนที่ใส่เสื้อคลุมผ้าคลุมนะคะ next to the bakers ข้างๆกับร้านขาย เอ่อเบเกอรี่นะคะอ่ะคนใส่เสื้อคลุมหน้าตาประมาณนี้นะคะ ครั้งที่แล้วให้ดูไปแล้วเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าคนแต่งตัวประมาณนี้มาเดินอยู่เราก็คงจะสงสัยเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นหรออะไรเงี้ยนะคะอ่า He eyed them angrily as he passed. เขาก็หันไปจ้อง eyed หันไปมองพวกเขา angrily อย่างโกรธๆนะคะ As he passed as ว่าในขณะที่ he passed คือเขาเดินผ่าน He didn't know why เขาไม่รู้ว่าทำไม But they made him uneasy แต่ว่า but นะแต่ว่าพวกเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดอะรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ย uneasy นะคะ This bunch were whispering excitedly too. This bunch ก็คือคนกลุ่มนี้ที่เยอะๆเนี่ย were whispering คือกำลังกำลังแบบกระซิบกันอะ whisper ประมาณนี้นะ excitedly อย่างตื่นเต้น too แปลว่าด้วยเหมือนกัน And he couldn't see a single collecting tin. คือตอนนั้นน่ะ มิสเตอร์ Dursley เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่แบบทำกิจกรรมอะไร มีการแสดงอะไรโง่ๆบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ครูหนุนพูดนะคะก็เลยแบบเออถ้าเกิดคนที่แบบมาแบบนี้น่าจะมาเรี่ยไรเงินเงี้ยเอาเงินไปใส่กระปุกก็แบบเอ๊ะแต่ทำไมไม่เห็นน่ะ He couldn't see a single collecting tin. เขาไม่เห็นเลยสักอันหนึ่งนะคะ tin ก็คือกระป๋องอะที่มาใส่เงิน collecting คือแบบมามาให้ใส่เงินอะไม่เห็นสักอันเลย a single เนี่ยไม่เห็น It was on his way back มันก็เป็นตอนที่เขาแบบ on his way back คือทางกลับไปออฟฟิศเขาเนี่ย past them เขาเดินผ่าน เขาก็แบบด้วยความรู้สึกหงุดหงิดอะ clutching a large donut in a bag นะคะ clutching a large ก็คือแบบไอ้โดนัทที่อยู่ในถุงเขาก็บีบมัน that he caught a few words of what they were saying ตอนที่เขาเนี่ย caught a few words ประมาณว่าได้ยินไปได้ยิน a few ว่าสองสามสองสามคำกับสิ่งที่พวกเขากำลังพูดอยู่นะคะ what they were saying. The Potters, that's right, that's what I heard. อ่ะก็มีเสียงแบบตื่นเต้นแบบครอบครัวพอตเตอร์อ่ะใช่เลย that's right ถูกต้องเลยนะคะ right ตรงนี้ไม่ได้ขวานะแบบว่าถูกต้องใช่เนี่ย that's what I heard นั่นเป็นสิ่งที่ฉันได้ยินมาเลยนะ Yes, their son Harry. ใช่ใช่ their son ก็คือลูกชายของพวกเขาลูกชายของครอบครัว Potter นั่นเองนะคะมันจะลิงก์กับข้างบนตรงนี้นะอ่ะก็ชื่ออะไร Harry โอ้โห พอ มิสเตอร์ Dursley ได้ยิน Harry เท่านั้นแหละ <gasps> นะนี่ก็คือรูปของครอบครัว Potters the Potters นะพ่อแม่แล้วก็ Potter Harry ตอนเด็กๆ อันนี้ตอนโตขึ้นมาหน่อยนะคะยังไม่ถึงอีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว <laughs> มาต่อกันนะคะอ่ะ Mister Dursley stopped dead. Fear flooded him. He looked back at the whisperers as if he wanted to say something to them, but thought better of it. He dashed back across the road, hurried up to his office, snapped at his secretary not to disturb him, seized the telephone, and had almost finished dialing his phone number.
When he changed his mind, he put the receiver back down and stroked his mustache, thinking, no, he was being stupid. Potter wasn't such an unusual name. Mister Dursley นะคะ stopped dead ก็คือแบบยืนนิ่งไปเลยจ้ะ ยืนเหมือนตาย ยืนตายไม่ใช่นะ ยืนนิ่งเหมือนตายเลย stop dead นะคะ Fear แปลว่าความกลัวเนี่ย flooded ก็คือ flood เนี่ยให้นึกถึงน้ำท่วมนะเป็นแปลน้ำท่วม แต่ในกรณีคือแบบความกลัวนี่ก็พุ่งมาเต็มไปหมดเลยเหมือนน้ำท่วมความกลัวท่วมท้นตัวเขาเลย He looked back at the whisperers. Look back ก็คือหันไปแบบหันกลับไปมองค่ะ look back at the whisperer. Whisper แปลว่ากระซิบพอเติม er เป็นคนก็คือแบบเป็นคนที่กำลังกระซิบอยู่เป็นคนที่พูดกระซิบอะ As if แปลว่าราวกับว่า He wanted to say something to them. หันไปมองเหมือนกับอยากจะไปพูดอะไรกับพวกเขาสักอย่างหนึ่ง Wanted to say something to them but thought better of it. แต่ก็คิดว่าได้คิดดีๆก่อนแล้วกันนะ but thought better of it. He dashed back across the road. เขาก็เลยแบบรีบเดินกลับข้ามถนนกลับมา Hurried up to his office. แล้วก็เดินรีบเข้าไปในออฟฟิศ Hurried up คือรีบๆเข้าไปนะรีบเข้าไปในออฟฟิศ Snap at his secretary not to disturb him. แล้วก็หันไปบอก secretary คือเลขานุการนะคะ not to แปลว่าอย่าไป disturb คือรบกวนเขา Seize his telephone แล้วก็หยุดโทรศัพท์นะ and had almost finished dialing his home number. ก็เกือบที่จะนะคะ almost ว่าเกือบจะนะ finish ก็คือเสร็จสิ้นใช่ไหม dialing คือการกดโทรศัพท์ก็คือแบบเกือบจะกดเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านนะเสร็จแล้วนะคะ When he changed his mind เมื่อเขาเปลี่ยนใจ change his mind คือการเปลี่ยนใจ He put the receiver back down ก็เอาหูฟังวางกลับไป โทรศัพท์สมัยก่อนนะคะ ไม่ใช่มือถือเนาะปุ๊บ and stroke his mustache แล้วก็ประมาณดึงหนวดตัวเองเลย thinking แล้วก็คิดอืม no, he was being stupid. ไม่ใช่อ่ะเขาเขาทำตัวโง่ๆคิดอะไรโง่ๆไม่ใช่หรอกนะ Potter wasn't such an unusual name. Potter เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อที่มันแปลกๆหรอกใครก็ชื่ออย่างนี้ได้ประมาณนั้นนะคะ Potter wasn't such an unusual name นะคะอ่านี่คือ Mister Dursley ก็แบบกระหนวดนางนะคะ <laughs> อาจจะดึงหนวดอะไรประมาณนี้อ่าโอเค อีกสักหนึ่ง paragraph นะคะ He was sure there were lots of people called Potter who had a son called Harry. Come to think of it, he wasn't even sure his nephew was called Harry. He'd never even seen the boy. It might have been Harvey or Harold. There was no point in worrying Missus Dursley. She's al- she always got so upset at any mention of her sister.
He didn't blame her if he had a sister like that. But all the same, those people in cloaks นะคะเรื่องก็มีอยู่ว่า เขาก็พูดกับตัวเองว่าแบบเขามั่นใจแหละว่า there were แปลว่ามีนะคะ lots of แปลว่ามากๆ มีคนจำนวนมากที่ชื่อว่า Potter ถูกเรียกว่า Potter นะคะ who had a son called Harry อ่ะตรงนี้ก็ขยายว่า who had นี่ก็คือขยายให้รู้ ขยายว่าครอบครัว Potter เนี่ยมีลูกชาย ชื่อว่านะ called Harry ชื่อว่า Harry ว่ามันมีครอบครัว Potter อีกหลายครอบครัวแหละที่มีลูกชื่อลูกชายชื่อ Harry Come to think of it ถ้าลองคิดดีๆแล้วนะ come to think of it he wasn't even sure his nephew was called Harry เขายังไม่แน่ใจเลยว่าลูก เออ หลานชายเขาชื่อ Harry นะอ่า wasn't even sure คือไม่ไม่แทบจะไม่แน่ใจเลยนะ nephew ว่าหลานชายนะ ชื่อ Harry He'd never even seen the boy อันนี้เป็นการย้ำๆเลยใส่ even เข้าไปนะเขาเนี่ยแบบไม่เคยเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นเลยด้วยซ้ำเด็กผู้ชายคนนั้นก็คือ Harry นั่นเองนะมันก็เชื่อมไปที่ใคร เชื่อมไปที่ the boy ก็คือ his nephew his nephew คือคนที่เขาพูดถึงอยู่ก็คือ Harry นะก็แบบ เออ ชื่อประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ อุ้ย เดี๋ยวขอลบนิดนึง <laughs> โอเค It might have been Harvey มันอาจจะเป็น Harvey หรือ Harold ก็ได้ อาจจะชื่อ ไม่ใช่ชื่อ Harry หรอกหลานเขาอาจจะชื่อ Harvey ก็ได้ อาจจะชื่อ Harold ก็ได้นะ It might have been Harvey or Harold. There was no point in worrying Missus Dursley มันไม่มีประโยชน์นะ There is no point นะ in worrying ในการที่จะไปทำให้ Missus Dursley กังวล She always got so upset at any mention of her sister. คือ Missus Dursley เนี่ย ก็คือหงุดหงิดมากทุกครั้งถ้าเกิดไปพูดถึงน้องสาวของเธอนะคะ She always got so upset. Upset แปลว่าหงุดหงิด so ก็คือมากๆนะขยาย upset เข้าไป at any mention ในการที่ไปอ้างถึงคำว่า mention อ้างถึงหรือพูดถึงน้องสาวของเธอ of her sister. He didn't blame her เขาก็ไม่ตำหนิเธอหรอกนะ didn't blame her if the, if he had a sister like that ถ้าเขามีน้องสาวแบบนั้นน่ะนะ like that แปลว่าแบบนั้น เออ ก็ไม่ตำหนิหรอกเขาก็ไม่ชอบพวกบ้านนี้เขาไม่ชอบครอบครัวเวทมนต์ไม่ชอบอะไรแปลกๆก็ชอบอะไรที่แบบธรรมดา ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับอะไรประมาณนี้นะ But all the same แต่ว่ายังไงก็ตามแล้วอ่ะทำไมมันมีอะไรเหมือนเหมือนกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ Those people in cloaks ทำไมมีคนใส่เสื้อคลุมเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย ก็เริ่มสงสัยแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้ใกล้จะถึง Harry ขึ้นทุกทีนะเนี่ยไม่ถึง <laughs> อันนี้เป็นรูปของพ่อแม่ Harry ตอนหนุ่มหนุ่มสาวๆนะคะ Harry Um, the Potters อ่าต้องเรียกว่า the ครอบครัว Potter นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตอนที่เป็น Harry เอ๊ะทำไมมันแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันเนอะ <laughs> แล้วก็นี่เป็น Harry ตอนโตนะคะ เราใกล้จะถึงแล้วเนาะ โอเค so I hope you guys learn a lot today. ก็หวังว่าวันนี้ได้เรียนอะไรไปเยอะได้คำศัพท์ไปเยอะๆนะคะ อุ้ยเราต้องมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ รอบนึงลืมไปเลยนะคะ โอเคมา ทบทวนคำศัพท์กันนิดนึงนะคะ วันนี้ได้คำว่าอะไรกันไปบ้างเอ่ย Forgot นะคะ forget forgot forgotten แปลว่าลืมนะคะ cloaks ก็คือเสื้อคลุมผ้าคลุม pass ผ่าน next to ข้างๆ angrily อย่างโกรธโกรธ uneasy ไม่สบายใจอึดอัด whispering กระซิบ excitedly อย่างตื่นเต้น too ด้วยเหมือนกัน tin กระป๋อง his way back ทางกลับ ทางกลับบ้านทางกลับออฟฟิศ clutching ขยำ large ใหญ่มาก a few สองสาม words คำ that's right ถูกต้องเลย ใช่เลย heard ได้ยิน อ่า โอเค next คำว่า dead ตายเสียชีวิต fear ความกลัว flood flooded ก็คือน้ำท่วมหรือในกรณีนี้คือพุ่งเข้ามาเต็มไปหมดนะ ท่วมท้นไปหมดอย่างนี้ก็ได้นะ look back มองกลับไป whisperers คนกระซิบ คนที่กำลังกระซิบอยู่ คนที่พูดกระซิบ โอเค across the road ข้ามถนน hurried up รีบ secretary เลขานุการ disturb รบกวน dialing กดโทรศัพท์ กดเบอร์โทรค่ะ change his mind เปลี่ยนใจ receiver หูฟังโทรศัพท์ mustache หนวด stupid โง่ unusual แปลกๆ ไม่ปกติ เวลามีคำว่า un ข้างหน้าเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนเป็นไม่นะคะ โดยส่วนใหญ่เนาะ โอเค มาต่อกันที่หน้าที่สามคุยวันนี้ได้ไปเยอะอีกเหมือนกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เคยดูก็สามารถไปดูได้ใน อี พี อื่นๆนะคะ มีหลายคำมากเลย แล้วก็มีเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะจ๊ะ โอเคคำต่อมานะคะ there were เป็นพหูพจน์แปลว่ามี แต่ว่าใช้กับพหูพจน์ เพราะฉะนั้นข้างหลังก็จะเป็นพหูพจน์เนาะ lots of แปลว่ามากๆ people คนนะคะ ผู้คนเต็มไปหมดนะ Come to think of it ลองคิดดีๆ ลองคิดอีกทีนะคะ even แปลว่าแม้ว่าแม้กระทั่ง แต่ว่าบางทีก็เป็นการย้ำเน้นได้นะคะ nephew คือหลานชาย โอเค there was no point ไม่มีประโยชน์ worrying กังวล upset หงุดหงิด so มากๆ mention อ้างถึง กล่าวถึง พูดถึง blame ตำหนิ โอเค I think that's all for today. คิดว่าวันนี้ก็น่าจะ โอเคพอพอพอแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ สนุกกับเรื่องของ Harry Potter ใน อี พี ที่ หนึ่งจุดห้า ป่ะ <laughs> I don't remember as well จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเดี๋ยวก็จะทำแบบเนี้ยมาให้บ่อยๆ จะพยายามทำทุกวันนะคะ ถ้าเกิดมาฝึกกันทุกวันได้สะสมคำศัพท์ไปแบบนี้ รับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ So don't forget to like and share นะคะ กดไลค์เพจครูหนุน กดไลค์คลิปครูหนุนและไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ครูหนุนเองจ้า บาย.